อย่าค่ะอย่าค่ะ แค่ลองเฉยๆเพิ่งซื้อชุดมาใหม่ เหี้ยแล้ว นี่ไงนี่ไงเข้ามาดิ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 เฮ้ยเข้ามาดิ รู้จักมีนะน้อยไปซะแล้วมีนะ Twice รู้จักเปล่านี่นี่ มีนะ Twice รู้จักเปล่า <coughs> อ่ารู้จักมีนะ Twice เปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแห่กันมาบานเลยเดิน แห่กัน คือถ้าลงแรงอ่ะไม่เอาไม่เอาตัวนี้มาเล่นนะเล่นยากเกิน เล่นได้เล่นได้เอาเลยจัดการเลยจัดการเลยหนีหนีเอ้ยหนีดีกว่าเงี้ยโอ้ยตายแล้วกูสัตว์ มันเล่นได้ตรงไหนเลยเนี่ยเล่นได้ตรงไหน นี่ไงเขาเล่นได้ โอ้ยไอ้นี่ไงกูนึกว่ามันมาปะโถเอ้ยมัน มาช้าปะโถ มั่นใจเกินไปหน่อย โอ้ค่อนข้างอึดอยู่นะ นี่ถ้าออกตีเร็วอ่ะดีเลยแหละ เสียดายไม่ได้ออกตีเร็วมา เยี่ยม รู้จักมินะ Twice เปล่านี่นี่มินะ Twice รู้จักเปล่า คุ้มไหมเนี่ย <laughs> คุ้มไหมเนี่ย ไม่ไหวอย่าฝืนนะไม่ไหวอย่าฝืน อ้าวใช้ flicker ไปแล้วใช้ flicker ไปแล้วใช้ flicker ไปแล้วถอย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  โอเค มูลาดเราเก่ง แล้วเราก็ออกตีเร็วอยู่ไม่ใช่เหรอวะ สลับเลนสลับเลนสลับเลนเลย นี่คือผลของการที่ไม่สลับเลนนะฮะณจุดนี้ น่าเชื่อนี้เขาไม่สลับเลนนะครับผม เขาไม่สลับเลนให้รถนะครับผม นี่แทงดันเลนเป็นไงล่ะ ฮ่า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  เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนแก๊บเจ๋ยเซ็งไปดีกว่า จะไปไหนครับ แรส มันต้องถามมีปุ่มค่ามีปุ่มบ้านด้วยกันเองไหมอะไรเงี้ย ไปเลยไปเลยได้ได้ได้ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยเอาป้อมก็ได้ไม่เป็นไรเอาป้อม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 โอเคป้อมป้อมป้อมไอ้เหี้ยกูตายกูตายเออมาเร็ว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 เออนั่นแหละโอ้เยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าโอ้อย่าเพิ่งเข้าดี หนึ่ง ศูนย์โอเคโอเคครับจุดนี้โอ้โหแม่งกูโดนดึงอีก มึงคิดว่ามึงดึงได้คนเดียวเหรอ เออ โอ้โหจังหวะนี้ต้องมังกรแล้วครับมังกรต้องเอามังกรใหญ่แล้ว มาแย่งเขาฟาร์มอีกดูมันโอ้นิสัยอะเสียมากอะแล้วก็ไม่ได้ด้วยนะ อืม อันนี้คือการบุกรุกพื้นที่ป่านะ <laughs> โอ้ดูดูเขาทำนะโอ้บุกรุกพื้นที่ป่า ป่าสงงสงวนอะไรนี่คือโอ้ยเอาหมด วันนี้หยุดงานไงโอ้สบาย เขามาดีก็มาดีมาดี ก็มาดีครับ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีถอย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  ถอยลูกถอยครับถอยครับถอยครับถอยให้หมดครับโอเคเขาถอยหมดละ จังหวะนี้ไม่มันไม่จำเป็นต้องบวกอะไรนะ ต้องตีไวอ่ะตีไวนี่ชอบมากเลยตีไวเจาะตีไวอย่างเงี้ย ไปไหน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  มีนัทไวมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เอากันทีมาดีก็มาดีก็เข้ามาดีก็เข้ามาดีนี่นี่แม่งไม่โดนอีก ก็มาดิครับ โอ้โหตรงข้ามยอมแพ้ <laughs> จบคลิปอย่างไว Goodbye เอาแล้วรู้จักเปล่ามีน้ำวงทวายรู้จักเปล่า ชอบแล้วอย่างไว จ้า เปล่าหรอกทีม <laughs> พวกเราเล่นกันดีทุกคนไงมันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเราเล่นเราเล่นดีคนเดียวไม่ใช่ เราเล่นเป็นทีม โอ้โหมีนัทไวได้เป็น Man of the Match นะโอ้ เอ็ม วี พี นะโหเต้นตึกตักตึกตักเลยอัตตาแก้อะไรร้องไม่เป็นหรอกเพลงทวายโอ้ ไอวี เป็นไงล่ะมึง โอ้โหมีนัทไว้สุดยอด เอาไปลงแรงดีไหมเนี่ยไม่มันก็ไม่มีใครเล่นปะวะ กดครบยังวะสามสี่เอาครบแล้ว มีนัทไว้เป็นไงล่ะมึง ใครบอกเล่นลมไม่เกิดนี่ไงนี่เล่นลมก็เกิดได้เห็นไหม มันเล่นกันแป๊บๆเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้แบบอะไรอ่ะแต่เรารับ damage เยอะ ด้วยที่แบบว่ามันตีไว ตีไวเหมือนกัน แล้วแบบ อะไรวะคือไม่ใช่ดิพลังแฝงไม่ได้เลือก พลังแฝงไม่ได้เลือกไว้สิมันอยู่ไหนเนาะพลังแฝงเขาดูก่อน เราไม่ได้เลือกพลังแฝงเอาไว้อะ เนี่ย เราเลือกเป็นตัวนี้ เฮ้ย ก็ได้นะ เออ ก็โอเคนะ เพราะมันต้องใช้ตัวนี้อยู่ ใช้ตัวนี้ด้วย ไฟฟื้นฟู ได้รับโล่ โอโอเค อันนี้ก็อะไรเนี่ย skill ลดลงก็ดีนะ จริงๆ อืม roam นี่ใช้อันนี้ก็ดีนะ rune ใช้ตัวนี้ นี่ของของโรซี่เนี่ยแหละ แต่จริงๆ มันเล่นได้หมดเลยของอะไรนะ อ่า roam อะ ประมาณเนี้ย โอ้ จบคลิปแล้วไป สวัสดีทุกคน เชงอ่ะ